สวัสดีน้องๆนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ปีที่ห้า แล้วก็ปีที่หก โรงเรียนสุวรรณารามวิทยาคมทุกคนนะคะ ก็ในวันนี้อาจารย์เองก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้มีโอกาสมาพบปะพูดคุยกับพวกเรานะคะ น้องๆทุกคนนะคะ เพื่อที่จะมาบอกเล่านะคะ เรื่องราวดีๆ ที่จะเป็นประโยชน์ให้กับพวกเรานะคะ ในการวางแผนที่จะศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาต่อไป มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาของเรานะคะ ได้มีการเปิดหลักสูตรการเรียนการสอนที่เรียกว่าตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่นะคะ อย่างเช่นพวกเรานะคะ หลักสูตรที่ว่านี้ก็คือหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาการจัดการพัฒนาสังคมและวัฒนธรรม ที่พิเศษไปกว่านั้นก็คือหลักสูตรนี้นะคะ พวกเราสามารถที่จะทำการเรียนการสอนและสามารถที่จะสำเร็จการศึกษาได้เพียงแค่ระยะเวลา สาม ปีครึ่งเท่านั้น นะคะอ่าสำหรับหลักสูตรที่อาจารย์กำลังกล่าวถึงนี้นะคะ มีการแบ่งออกเป็นสองแขนงวิชาด้วยกันเนาะก็คือแขนงวิชาแรก แขนงวิชาการจัดการพัฒนาสังคม และอีกแขนงวิชาหนึ่งก็คือแขนงวิชาการจัดการทางวัฒนธรรม นะคะสำหรับแขนงวิชาการจัดการทางวัฒนธรรม ถ้าหากพวกเราสนใจนะคะ ที่จะทราบรายละเอียดหรือข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ พวกหนูสามารถที่จะติดตามนะคะ ข่าวคราวความเคลื่อนไหวได้ที่เพจนะคะ Facebook แขนงวิชาการจัดการทางวัฒนธรรม ซี เอ็ม เอส เอส อาร์ ยู นะคะ ในส่วนของแขนงวิชาการจัดการพัฒนาสังคม ถ้าหากพวกเราต้องการที่จะติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติม ก็สามารถที่จะติดตามได้ที่เพจ Facebook แขนงวิชาการจัดการพัฒนาสังคม SDM SSRU นะคะอ่ะพวกเราหลายคนคงอยากจะทราบแล้วนะคะว่าการเป็นนักศึกษาเอกพัฒน์สวนสุนันทานะคะ หรือนักศึกษาแขนงวิชาการจัดการพัฒนาสังคมนะคะ จะต้องเผชิญจะต้องเอ่อผ่านการฝึกฝนอะไรบ้างนะคะ มีวิถีชีวิตอย่างไรนะคะ เดี๋ยวท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ภูสิทธิ์ภูคำชโนทท่านจะมาเล่ารายละเอียดให้พวกเราฟังนะคะ ก็ขอให้พวกเราตั้งใจฟังให้ดีๆนะคะ
สวัสดีครับนักเรียนครับ แล้วก็นักศึกษารุ่นพี่ที่ ทำงาน ในการแนะแนวนะครับศาสตร์วิชาทางด้านสังคมศาสตร์เนี้ยจะต้องเป็นศาสตร์ของการบูรณาการที่เราจะต้องรู้นะครับ คนที่เรียนในศาสตร์ด้านนี้ นะครับ จะต้องมีเครื่องมือ หรือ รับรู้ทักษะ ชีวิตทักษะวิชาการทักษะวิชาชีพ ไปด้วยในตัว นะครับ ในการที่หนูต้องมองอนาคตแล้ววันนี้ที่หนู นั่งเรียนออนไลน์ นะครับแม้จะเข้าไปอยู่ใน อ่า in class ก็ได้หรือ online class ก็ตาม มันจะทำให้หนูต้องมองแล้วว่า อนาคตอีกประมาณสักสามปีถ้าหนูอยู่ม สี่ ม ห้า ม หก นะครับหนูต้องวางแผนอนาคตแล้วครับ เพราะว่า วันนี้ เราจะ ต้องโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีศักยภาพยังไงให้กับสังคมนะครับดังนั้น ศาสตร์ การจัดการพัฒนาสังคมอ่ะเป็นการเรียนรู้เครื่องมือที่ เป็นการพัฒนาศักยภาพที่เป็น อ่าองค์ความรู้ที่เราสามารถหยิบไปใช้ได้ในอนาคตได้ นะครับ เช่นเวลาเราเข้ามาใน วิถีของนักศึกษา ชั้นปีที่หนึ่งของ เอส ดี เอ็ม เนี่ยพวกเราก็จะเห็นภาพว่า เราจะต้องรู้จักตัวเองมากขึ้นก่อนมองไปอนาคตเลยว่าอีกสามปีครึ่งเนี่ย นะครับเราจะ ทำงานอะไรเราจะออกไปใช้ชีวิตยังไงให้ให้มีศักดิ์ศรี นะครับ เราจะ ได้องค์ความรู้อะไรไปพัฒนาเราจะได้มีปัญญาอะไรไป อ่าอุ้มชูตัวเองแล้วก็ช่วยเหลือชุมชนช่วยเหลือครอบครัวตัวเองได้ นะครับเราจะมีงานทำไหม วันนี้เราสามารถวางแผนได้จนถึงห้าปีมันเป็นการมองภาพในอนาคต นะครับดังนั้นอาจารย์เลยอยากจะ แนะแนวให้พวกเราว่า จริงๆเนี่ยศาสตร์สาขาวิชาที่บูรณาการศาสตร์เนี้ย กำลังเป็นศาสตร์ที่อ่า มาแรงนะครับนอกจากพวกดูแลสุขภาพการแพทย์ นะครับ ยังมีศาสตร์ด้านสังคมศาสตร์แบบบูรณาการนะครับที่ณปัจจุบันนี้เขาจะใช้คำว่าวิศวกรสังคมก็คือคนนักศึกษาที่เรียนศาสตร์ที่เป็นเครื่องมือ สิ่งเหล่านี้ เข้าไปด้วย นะครับดังนั้นคนที่ เข้ามาเรียนปีแรกเนี่ยจะต้องรู้จักตัวเองมองตัวเองให้ได้ก่อน มองใกล้ก่อนมองใกล้ ก็ก็คือรู้ว่าศักยภาพของตัวเองมีอะไรก็ใช้ประโยชน์ให้มากที่สุดนะครับก็คือศึกษาทุกอย่างพยายามศึกษาทุกอย่างด้วยตัวด้วยตนเองไม่ว่าจะเรียนเครื่องมือไม่ว่าจะเข้าห้องสมุดไม่ว่าจะ การเรียนรู้วิถีชีวิตอื่นๆในการที่จะต้องเดินทางตอนนี้มันเป็น new normal แล้วเราจะต้อง มีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรที่ไปช่วยดังนั้นนอกจากที่เราจะต้องเตรียมการออกจากบ้านเรายังต้องเตรียมการเข้ามหาวิทยาลัยด้วยนะครับดังนั้น ถ้าเข้ามาแล้วอ่ะเราจะต้องรู้ตัวเองรู้ศักยภาพของตัวเองให้มากดังนั้นรายวิชาจึงต้อง อ่ายกระดับศักยภาพของบุคคลก่อนเลยเป็นฐานที่มั่นนะครับถ้าจะยืนในสังคมเนี้ยฐานของตัวเองต้องยืนให้มั่นก่อนนะครับ จะเขวไม่เขวอยู่ที่ปีหนึ่งนะครับจะเขวไม่เขวอยู่ที่ปีหนึ่งพอเรา ก้าวเข้าสู่ ปีที่สองเราจะเจอเครื่องมือสำคัญหนึ่งก็คือ นักศึกษาจะต้องเป็นผู้นำตนเองให้ได้ เป็นผู้นำตนเองได้แล้วยังต้องมองกว้างถึงเพื่อนอีกว่าเราจะต้อง พาเพื่อนหรือนำเพื่อนหรือสร้างศักยภาพความเป็นผู้นำยังไงเราต้องไปค่ายครับ นักเรียน ในขณะนี้จะเป็นนักศึกษาในอีกสามปีหรือสองปีหรือปีหน้าข้างหน้าเนี้ยถ้าเข้ามาสายของเราเนี้ย พวกเราจะต้องไปค่ายผู้นำให้ได้นะครับ Leader Camp เนี่ยจำเป็นมาก นะครับเพราะว่า สังคมศาสตร์คุณต้องเก่งคิด คุณต้องเก่งคิดถ้าคุณคิดวิเคราะห์ไม่เก่งแล้วบนพื้นฐานของการคิดวิเคราะห์ไม่เก่งคุณต่อไปข้างหน้าไม่ได้ไม่รู้ว่าเราจะหยิบ ศาสตร์อะไรมา ใช้ในการพัฒนา ตนตนเองนะครับเพื่อที่จะ มองอนาคตว่า ในปีที่สามนอกจาก เรา จะจบการศึกษาแล้วเราต้องมองไปอนาคตเลยพอปีสองนี้จะเข้มข้นพอปีสามนี้จะมองไปอนาคตแล้วว่าเราจะทำอาชีพอะไรเราจะประกอบอาชีพอะไรดังนั้นรายวิชาจึงต้องผลิตซ้ำศักยภาพของเราให้เราสามารถมีความเข้มข้นมีศักยภาพมี wisdom ให้ได้นะครับไม่ใช่แค่อ่า knowledge นะมันคือ wisdom ที่เราจะต้องให้ก็คือปัญญา นะครับสามารถที่จะไปแก้ปัญหาให้กับชุมชนให้กับครอบครัวก่อนอ่ะตนเองก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ไป อ่าครอบครัวแล้วก็ไปชุมชนนักศึกษาจะต้องเป็น partner กับครูบาอาจารย์แล้วลงต้องลงทำอ่า งานจริงๆในชุมชนนะครับ เริ่มต้นต้องคิดวิเคราะห์ดีก่อนนะครับมีจิตอาสาเข้าใจเข้าถึงพัฒนาเป็นที่พึ่งพาสังคมเนี่ยคือสโลแกนที่เราใช้กับ นักศึกษาตลอดดังนั้นเราจะต้องใช้ศาสตร์ให้มันเหมาะสมกับแต่ละ ยุคสมัยที่มันเปลี่ยนไปดังนั้นจึงต้องการน้องๆได้เข้ามามีส่วนในการ discuss ขบคิดนะครับในชั้นเรียนในห้องเรียนนะครับยังไงอยาก จะเชิญชวนนะครับว่าถ้าอยู่ม หกนะครับปีหน้าเราเจอกันในชั้นเรียนนะครับถ้าเกิดอยู่ม ห้า ม สี่ก็ถือว่าศึกษาแนวทางหรือทิศทางไว้นะครับดูเป็นข้อมูลแล้วก็สามารถเข้าไปพูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่ได้นี่คือสิ่งที่เราอยากจะ ชวนนะครับพวกเราได้มาออกแนวคิดร่วมกันนะครับในชั้นเรียนนะครับและยังไงก็ อยากจะชวนน้องๆทุกคนนะครับงั้นก็ฝากทีมงานไว้นะครับคอยดูแลน้องๆ
สวัสดีท่านอาจารย์และเพื่อนๆและพี่น้องๆทุกคนนะคะ ก็ขอขอบคุณที่เชิญมาในวันนี้นะคะอ่าก่อนอื่นเลยขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ดิฉันชื่อนางสาวกนิกาห้วยหงทอง ชื่อเล่นชื่อพี่แบม ปัจจุบันเป็นนักศึกษาชั้นปีที่สี่ แขนงวิชาการจัดการพัฒนาสังคม ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาค่ะ ก็ก่อนอื่นเลยขออนุญาตเท้าความถึงสาเหตุที่เลือกเรียนสาขาวิอ่าเลือกเรียนแขนงวิชาการจัดการพัฒนาสังคมก่อนนะคะ ดิฉันมีความพี่มีความสนใจที่จะเรียนสาขานี้ก็เพราะว่าพี่มีความสนใจที่อยากจะช่วยเหลือและพัฒนาชุมชน หรือ สถานที่ต่างๆที่มีปัญหาอะไรต่างๆนานา เนื่องจากว่า พี่ตั้งแต่ตั้งแต่สมัยมัธยมเนี่ย บ้านพี่จะมีการจัดทริปสำหรับไปช่วยเหลือบริจาคสิ่งของอะไรพวกนี้ตามสถานตามสถานชุมชนที่ยากไร้หรือแบบพวกสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าอะไรพวกนี้อยู่เป็นประจำทำให้พี่เกิดความสนใจที่อยากจะเข้ามาพัฒนาตรงพื้นที่ตรงนี้ให้มันดีขึ้น พี่ก็เลยไปศึกษาไปศึกษา ศึกษาหาสาขาวิชาที่ตอบโจทย์พี่ แล้วก็เจอว่ามีแขนงวิชาการจัดการพัฒนาสังคมนี่แหละที่ตอบโจทย์พี่มากที่สุด แล้วทำไมถึงเลือกเรียนสาขาแขนงวิชาการจัดการพัฒนาสังคมของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าพี่ได้รับคำแนะนำมาจากสถาบันติวที่พี่เรียนอยู่ตอนมัธยมปลายว่าที่สถาบันแห่ง ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาแห่งนี้นะคะ เขามีการเรียนการสอนที่ครบครันทั้งในภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ก็คือได้ทั้งออกค่ายลงพื้นที่และก็ทฤษฎีที่แน่นหนา รวมถึงการนำไปปฏิบัติจริงกับชุมชนเข้าถึงชุมชนโดยจริงทำให้พี่เกิดความสนใจและเลือกที่จะยื่นสอบเข้าที่นี่ตั้งแต่รอบแรก ตั้งแต่รอบ portfolio นะคะ แล้วก็สอบติดตั้งแต่รอบแรกเลยค่ะ ก็พอได้เข้ามาเรียนนะคะ ในช่วงแรกเนี่ยพี่แอบพี่มีอ่าพี่มีความเข้าใจว่าช่วงแรกของการเรียนปีหนึ่งอ่ะพี่จะพี่คิดว่าเราจะต้องเรียนแค่ทฤษฎีอยู่ในห้องเรียนก่อนน่าจะยังไม่ต้องปฏิบัติจริงอะไรอย่างนี้ แต่พอได้เข้ามาเรียนจริงๆเนี่ยมันก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์มากเลยเพราะว่าพี่ได้ลงพื้นที่ตั้งแต่ปีหนึ่งเลย โดยพื้นที่ชุมชนแรกที่พี่ได้ไปลงเนี่ยคือชุมชนวัดประชาระบือธรรมเป็นชุมชนครัวเรือนที่ท่านอาจารย์ภูสิทธิ์เนี่ยได้เข้าไปบุกเบิกช่วยเหลือครัวเรือนในชุมชนแห่งนี้ให้มีอาชีพมีรายได้ที่ดีขึ้น ซึ่ง การลงพื้นที่ในช่วงของปีหนึ่งเนี่ยมันจะจะเป็นการศึกษาดูงานซะส่วนใหญ่ เหมือนกับว่าให้เราได้เข้าไปเรียนรู้งานจากอาจารย์ หรือรุ่นพี่ที่ได้เข้าไปบุกเบิกให้เราก่อนแล้วว่าเนี่ยนะต่อไปอ่ะเราจะต้องทำอะไรบ้างหรือเราจะต้องทำแบบไหน เราจะต้องเข้าหาชุมชนอย่างไร และเราจะต้องปฏิบัติอย่างไรให้มันดีขึ้น ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีที่เราได้เก็บเกี่ยว ทักษะอะไรต่างๆนานาเพื่อเตรียมตัวที่จะไปปฏิบัติเอง พอเข้าช่วงปีสองเนี่ยเราก็จะได้ไปทั้งลงพื้นที่และออกค่าย โดยที่ เราพี่ได้ออกค่ายกันจริงๆแล้วพี่ได้ออกค่ายตั้งแต่ปีหนึ่งเลย โดยที่ปีหนึ่งเนี่ยค่ายค่ายตอนปีหนึ่งเนี่ยจะเป็นค่ายของการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ซะส่วนใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นค่ายสานสัมพันธ์กับเอกวัฒนธรรม ที่จะทำให้เราได้ไปสานสัมพันธ์กับเอกพี่เอกน้องของเรา แล้วก็ให้ให้ให้เราไปศึกษาการทำงานร่วมกับผู้อื่น หรือจะเป็น หรือจะเป็นค่ายตอนปีปีสองที่พี่ได้ไปไปค่ายผู้นำของท่านอาจารย์ภูสิทธิ์และท่านอาจารย์หญิง ก็คือพี่ได้ไปในฐานะ staff ในครั้งนี้พี่ได้ได้ไปทั้งศึกษาการเป็นผู้นำและการเป็นผู้ support ช่วยเหลือ ก็คือได้ไปในฐานะ staff ไปดูแลน้องๆปีสองไปดูแล ภาพรวมต่างๆนานาด้วยตนเองทำให้พี่ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์มากขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง โดยปีสองเนี่ยไฮไลท์ของปีสองที่พี่อยากจะนำเสนอคือมันจะมีวิชาตัวหนึ่งที่พี่รู้สึกว่า ว่ามันเป็นไฮไลท์ของปีสองโดยเฉพาะเลยคือเราจะเรียกวิชานี้กันว่าวิชา เอ็ม ไอ เอส เป็นวิชาที่อ่าทั้ง เป็นวิชาที่พี่เนี่ยจะได้ลงพื้นที่ไป ช่วยเหลือครัวเรือนโดยที่ท่านอาจารย์เนี่ย จะ คัดหาชุมชนที่อยู่ในพื้นที่เขตดุสิตที่เหมือนกับว่ามีปัญหาในเรื่องของรายได้เนี่ยมาขึ้นมาช่วยเหลือโดยที่ว่าเราจะไปช่วยเหลือครัวเรือนนั้นๆโดยการนำผลิตภัณฑ์มาโปรโมทหรือว่าปรับปรุงให้มันดีขึ้นหรือง่ายๆก็คือยกระดับผลิตภัณฑ์ของชุมชนให้มันดีขึ้นนั่นเอง นั่นเองโดยงานนี้ก็คือบอกเลยว่าเราจะได้งัดทุก skill ที่เราได้เรียนมาตั้งแต่ตอนปีหนึ่งเนี่ยออกมาใช้ไม่ว่าจะเป็นการการเป็นผู้นำการเข้าหาสังคมการคิดวิเคราะห์หรือการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆให้ออกมาในรูปแบบที่ดีขึ้นนี่คือสิ่งที่แบบว่าเราจะได้เหมือนกับว่าลงมือปฏิบัติเองและได้เรียนรู้และเก็บเกี่ยวประสบการณ์มากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็พอช่วงปีสามเนี่ยในการเรียนของช่วงปีสามสำหรับในรุ่นของปีพี่เนี่ยอาจจะ drop ลงไปนิดหน่อยเนื่องจากว่าเกิดวิกฤตโควิดขึ้นทำให้การเรียนในช่วงปีสามเนี่ยจะเป็นการเรียนออนไลน์ซะส่วนใหญ่จึงทำให้ได้เรียนไม่เต็มที่นักแต่ก็ สามารถเก็บเกี่ยวประสบการณ์ได้จากการเรียนออนไลน์อยู่ได้ไม่น้อยแล้วก็ในช่วงของปีสาม step ของการเรียนจะเป็นการเตรียมตัวไปสู่การฝึกงานจะเป็นในส่วนของการเรียนเกี่ยวกับการทำวิจัยการทำการจัดสัมมนาว่าจะต้องเตรียมตัวอย่างไรศึกษาและเรียนรู้อย่างเกี่ยวกับการทำระเบียบวิธีวิจัยหรือว่าจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับการจัดอบรมสัมมนาว่าโดยที่เราเนี่ยจะได้เป็นผู้จัดอบรมสัมมนาโดยตนเองจะต้องเตรียมการทุกอย่างด้วยตนเองโดยที่มีอาจารย์เนี่ยคอยเป็นที่ปรึกษาและให้คำแนะนำเราอยู่ โดยที่ โดยตรงนี้แหละค่ะที่น้องๆก็จะได้งัด skill ที่น้องๆได้เรียนมาตั้งแต่ปีหนึ่งถึงปีสองเนี่ยออกมาใช้อย่างเต็มที่อีกครั้งหนึ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือปีสามเนี่ยจะเป็นการเตรียมความพร้อมไปสู่การฝึกงาน โดยที่น้องๆเนี่ยจะต้องเตรียมแล้วว่าตัวเองอยากจะไปฝึกงานที่ไหน และอยากจะได้ความรู้ส่วนไหนเพิ่ม ก็จะเริ่มก็จะเริ่มในส่วนของปีสามนี้นะคะ พอมาถึงปีสี่เนี่ยก็คือเป็นช่วงของการฝึกงาน ณ ตอนนี้พี่ก็กำลังฝึกงานอยู่นะคะ โดยที่พี่ฝึกงานอยู่ที่สำนักงานเขตธนบุรี ในฝ่ายการคลัง ตอนนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ พี่เรียนแขนงวิชาการจัดการพัฒนาสังคมไม่ใช่หรอ แล้วทำไมไปฝึกที่ฝ่ายการคลัง ก็อยากบอกให้น้องๆทุกคนได้เข้าใจนะคะว่าแขนงวิชาการจัดการพัฒนาสังคมของเราเนี่ย มีการเรียนการสอนที่ครอบคลุมในทุกระดับ เรียนกันตั้งแต่เรื่องของการจัดการ การคิด การพัฒนา อะไรต่างๆ นานารวมไปถึงการ เรียนเกี่ยวกับโปรแกรม Microsoft Word อะไรต่างๆ นานา คือสาสาขาเราเนี่ยสอนทุกสอนครอบคลุมหมด ทำให้เราสามารถไปฝึกฝ่ายต่างๆ ได้ รวมถึงสามารถไปทำงานเกี่ยวกับสายอื่นๆ ได้อีก เพราะว่า เราเรียนครอบคลุมอยู่แล้ว แล้วเราก็แค่ไปนำนำสิ่งที่เรามีไปประยุกต์ใช้ได้เสมอ ตรงนี้แหละค่ะที่พี่ก็จะได้เอา skill ตอนที่เรียนปีหนึ่งถึงสามเนี่ยมาปรับใช้กับการฝึกงานอีก ก็บอกเลยว่า มันได้ใช้จริงๆนะคะ เหมือนกับว่าพอเราเหมือนกับว่ามีพื้นฐานมาแล้วอ่ะ การฝึกงานมันก็จะราบรื่นมากๆเลย โดยที่พี่ได้รับคำชมจาก พี่ๆในฝ่ายเนี่ยว่าแบบพี่เป็นคนเรียนรู้งานไวมาก แล้วก็เหมือนกับว่ามีความรู้ความความความเข้าใจที่มากพออยู่แล้ว โดยที่แบบพี่เขาแค่แบบป้อนอะไรนิดนึงมาพี่ก็สามารถจดจำได้ นั่นเป็นเพราะว่าพี่ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์มาจากการเรียนปีหนึ่งถึงสามแล้วแบบเต็มที่แล้วค่ะ สุดท้ายนี้พี่ขอเชิญชวนถ้าน้องคนไหนที่มีความรู้ ความสนใจ มีความเป็นนักคิด นักพัฒนา ชอบงานอาสางานพัฒนา ก็ขอเชิญชวนให้มาเป็นส่วนหนึ่งของแขนงวิชาการจัดการพัฒนาสังคม ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาแห่งนี้กันด้วยนะคะ พวกพี่ยินดีต้อนรับน้องๆเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ